ผู้หญิงแอบขึ้นเครื่องบินฟรี บินข้ามทวีป เหตุการณ์นี้มันเหลือเชื่อมากทุกคน ที่จะสามารถหลบหลีกการตรวจความปลอดภัย ไปจนถึงการขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินได้ ในปี สองพันยี่สิบสี่ สเวตลานาดาลี หญิงชาวรัสเซียวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เธอได้ลักลอบขึ้นเครื่องบินสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์จากนิวยอร์กไปปารีส โดยภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเธอ อาศัยช่องโหว่ของจุดตรวจสำหรับลูกเรือ และข้ามจุดตรวจไปตั้งหลายจุดสำหรับรักษาความปลอดภัย ซึ่งมันจะต้องมีการตรวจพาสปอร์ตและ boarding pass พอไปถึง gate ประตูขึ้นเครื่องบิน เธอก็อาศัยช่วงที่พนักงานกำลังวุ่นวายสำหรับการตรวจพาสปอร์ตและ boarding pass ของคนอื่น เธอทำตัวกลมกลืนเหมือนกับเป็นครอบครัวของผู้โดยสารคนอื่น แล้วเดินเข้าไปอย่างชิลๆ โดยที่ไม่ต้องแสดงตั๋วโดยสารให้กับพนักงานดูเลย อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นทุกคน พอหลังเครื่องบิน take off พนักงานได้สังเกตว่าทำไมผู้หญิงคนนี้มันแปลกๆ ไม่มีที่นั่งเป็นของตัวเอง เธอจะลุกไปเข้าห้องน้ำและเปลี่ยนห้องน้ำไปเรื่อยๆ จนเกือบตลอดเที่ยวบิน แล้วหลังจากเครื่องลงจอดที่ปารีส ก็มีเจ้าที่พาตัวเธอไปสอบสวน แล้วเธอถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าฝรั่งเศส เพราะว่าเธอไม่มีวีซ่า ก่อนจะถูกส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่นิวยอร์กทุกคน